และอย่างที่บอก การสร้างคุณค่าคือการสร้างความสำคัญระยะยาวให้กับลูกค้า คราวนี้การสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวให้กับลูกค้าเนี่ยมันมี2แบบ แบบทางตรงกับแบบทางอ้อม แบบทางตรง คือ บริษัทรู้จักลูกค้า ให้บริการลูกค้าที่ดีกว่า สร้างได้มากกว่า ทำให้บริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้น ดังนั้น สร้างความสัมพันธ์ทางตรง เพื่อ ทำความสัมพันธ์ระยะยาวให้กับลูกค้าเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าประเภทซื้อบ่อยๆ วัสดุก่อสร้าง หรือในประเภทโรงงานที่มีการปัจจัยในการผลิต นะ สินค้าราคาแพง บ้านรถ สินค้าที่มีกำไรสูงๆ เครื่องจักรเพชรพลอย พวกนี้ สิ่งที่จะเป็นตัวอย่างในการทำความสัมพันธ์ทางตรงคือมีการให้ข้อมูล มีการทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาคือต้องรู้ที่อยู่เขา ที่อยู่เขาในที่อยู่ของลูกค้า เบอร์โทร เบอร์โทรศัพท์ อีเมล แฟกซ์ อะไรก็แล้วแต่เพื่อมีข่าวสารอะไรก็ส่งไปให้เขา ส่งไปให้ลูกค้าตลอดเวลา นี่เขาเรียกว่าสร้างความสัมพันธ์ทางตรง แต่ถ้าทางอ้อมไม่จำเป็นเลย ไม่จำเป็นต้องรู้จักชื่อลูกค้า เป็นรายบุคคล เพราะอะไร เพราะบริษัทใช้ผลิตภัณฑ์และตราสินค้า เป็นสื่อทางการสร้างความสัมพันธ์ในระยะยาว ยกตัวอย่างเช่น โค้ก เป๊ปซี่ คอลเกต หรือยี่ห้ออื่น น้ำยาสระผม สินค้าพวกนี้ทุกคน รู้จัก ลูกค้าจำนวนมากรู้จักให้ความน่าเชื่อถือซื้อกันมาก ไม่จำเป็นต้องรู้ชื่อลูกค้าเลย สินค้ามันขายได้ อันนี้เขาเรียกว่าสร้างความสัมพันธ์ก็จะไปใช้ เน้นเป็นเรื่องของสร้างแบรนด์ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ทางอ้อมกับลูกค้า แต่แน่นอน สร้างความสัมพันธ์ทางอ้อม ก็ถ้ามีคู่แข่งเข้ามาเบียด เราก็อาจตกได้เหมือนกัน และ หน้าสุดท้าย การเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ เพิ่มโอกาสความสำเร็จมากขึ้น แปลว่า ถ้าเราสร้างโอกาสขึ้นมาเองได้ เราก็กระตุ้นกิจกรรมขึ้นมาเองได้ ยกตัวอย่าง ถ้าเราจะเห็น ถ้าบริษัทไหนบอกว่าฉันอยากจะจัดกิจกรรม เวฟบอร์ดขึ้นมา ซึ่งตอนนี้กำลังฮิต กระตุ้นกิจกรรมในเชิงรุกนะไปจัดตามไอคอนลานสารพัด จูงใจให้ลูกค้า มาซื้อ สามารถก็มา เบียดคู่แข่งได้ชื่อของบริษัทเราก็ไปแทนได้เพราะเราสร้างโอกาสเองไง กระตุ้นให้ลูกค้ามาซื้อ โดยการดูโฆษณาเราพอทุกคนดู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 ปุ๊บเราก็รู้แล้วอ๋อ ถ้าเขาจะซื้อเวฟบอร์ดหรือจะทำเอาของเก่ามาทำ ใหม่อ๋อก็ต้องไปตามสถานที่ไหน เป็นแบบนี้ลูกค้าก็จะมาหาเราอยู่ตลอดเวลา นี่คือยกตัวอย่าง คำว่าสร้างโอกาสขึ้นเอง เพื่อเปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่ทำอะไรใหม่ๆหรือบางคนอาจจะบอกว่า ถ้าเราจะเห็นอยู่ๆมันมีบุฟเฟ่ขึ้นมา อยู่ๆมีบุฟเฟ่อาหารไทย เราจะสังเกตเมื่อก่อนมีบุฟเฟ่ชาบูปิ้งย่างเดี๋ยวนี้มีบุฟเฟ่อาหารไทย ยังไม่พอบุฟเฟ่ขนมไทยก็มีนะตอนนี้สร้างโอกาสขึ้นมาเอง แหมพอสร้างโอกาสขึ้นมาเองก็ไป เนี่ยอย่าง บุฟเฟ่ขนมไทย ตอนแรกไปอยู่แถวสมุทรสาครสมุทรสงครามปัจจุบันตอนนี้ไอคอนก็มาเปิดละหัวละ100 บาท กินขนมไทยกระตุ้น ออกสื่อ ออก Facebook น้าวโนมให้คนอื่นมาถ่ายรูป มา ทำนู่นทำนี่ กระตุ้นให้ดูโฆษณาภาพนี่ขนมไทยเพียบ บอกระบุด้วยมีที่ไหน แบ่งเป็นรอบด้วย5รอบต่อวัน รู้ถึงขนาดนี้ไปมาแล้ว พอทำไปปุ๊บโอเคก็ไปทาน ส่วนจะทำให้จงรักภักดีกับผลิตภัณฑ์เขาหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งแต่เขาสร้างโอกาสขึ้นมาได้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือภาพรวมทั้งหมด ของ การทำตลาด สมัยใหม่